เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังเช้านี้ อันนี้เป็นชิโอะปังนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็นพิซซ่าพังค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้มาเตรียมขนมปังสำหรับอบกันนะคะ จะทำชิโอะพังกับพิซซ่าพังนะคะ เป็นอาหารเช้าให้ป๊าป๊ากับ เป็นโอเบนโตะไปกินที่ทำงานด้วยค่ะ ชิโอะพังนะคะ ก็จะเอาบัตตาเนยนะคะ ใส่ไปตรงกลางด้วยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ส่วนพิซซ่าพังนะคะ เดี๋ยวก็มาใส่ซอสพิซซ่ากันนะคะ หั่นไส้กรอกใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็โรยออริกาโน่ แล้วจะมาบีบซอสมะเขือเทศกับมายองเนสใส่ทับนะคะ ต่อไปก็มายองเนสค่ะ ได้แล้วค่ะ พิซซ่าพังกับชิโอะพังสำหรับอาหารเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวนำไปเข้าเตาอบกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาใบออริกาโน่ใส่ไปด้วยนะคะ ดีมีใบออริกาโน่ที่สวนแล้วก็ใส่ผักสลัดลงไปตรงกลางให้โดโซ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังร้อนๆ พิซซ่าปัง แล้วก็ชิโอะปังค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอาหารเช้าของมาม่าวันนี้ มีขนมปัง แล้วก็มีซุปวากาเมะทามาโงะค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ